งานเล็ก
เย้
ก็ไม่บีบอะไรมา
รอฟุกประธานเปิดรายการค่ะ
งงค่ะ
วันนี้รายการท้อล้ามารปังมากเพราะว่าวันนี้เราจัดเต็มในเรื่ององค์ทรงเครื่องของชุดแต่ละคนใช่ไหมคะ
ที่แบบมางานเดียวกันไหม
มางานเดียวกันโอเคเพราะว่าคอนเทนต์ของเราวันนี้ชื่อว่าเชื่อได้นะวี
งานเดียวกันเนาะ เออ
ชุดเราก็เลยต้องแบบว่าเล็กๆนิดนึงงานไม่ค่อยใหญ่มากนะวีกติกาของเกมเชื่อได้นะวีคือให้ผู้เล่นทุกคนจับสังเกตแล้วโหวตหาผู้เล่นที่ได้กินของที่แปลกที่สุดโดยแต่ละรอบจะมี1คนเท่านั้นที่เจอแจ็คพอตของที่เรากินเข้าไปและต้องหาเพื่อนๆให้ทายให้ถูกว่าคนนั้นนะใครเป็นคนกินถ้าใครทายถูกรับไปเลย1คะแนน
ไม่ใหญ่ เออ
แต่ถ้าคนที่กินเข้าไปแล้วไม่มีใครทายเราเลยรับไปเลย3คะแนน
โห
บอกไว้ก่อนนะบทลงโทษของเราอ่ะบอกเลยว่าวีจัดมาให้อย่างยิ่งใหญ่
วีไหนงานไม่ใหญ่แน่นะ
วีจัดมาให้แบบยิ่งใหญ่พร้อมนะพร้อมไหมโอเคถ้าพร้อมแล้วรอบที่1แคร์ปอยเลือกหมายเลขมา1
เล่นไม่แรงแน่นะวิ พร้อมค่ะ
ถึง 7ครับทุกคนห้ามหันมา
หมายเลข number 4 ฟ้า
number 4
เกือบ
โอเค
ฟังไม่ออกเกือบฟังไม่ออก
Four.
ปึ๊บ
หันไป
หันไป
โอ้โหชนะแน่ Number 4
7แล้วกันค่ะ
โอเคหมายเลข7อิงหันมา
ไม่แพ้ acting ไม่แพ้ acting
ปึ๊บ อิงกินแล้วอิงกินแล้ว โอเค
เนี่ยให้กินซูชิให้กินซูชิมันเศร้าแบบนี้แหละค่ะ
acting เก่งอ่ะ
โอเค
เอาหนึ่ง
ปึ๊บ
โอ้โห
หันไปเลยหันไปเลยที่หันไปเลยหันไปเลย
ทีเดียวไม่ได้ เซอร์เขาภาพลักษณ์เป็นเด็กเลยค่ะ หนูฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง มันใหญ่ไปเคี้ยวไม่ได้ ใส่ซับ
君の虜になってしまえばきっと。
2 3 5 6 1 2 3
ห้า เต็มท้อง
เป็นไง ได้อยู่เนาะยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่
เลขสองค่ะ
ฮึบ
นี่กับคุณเงาะปะเนี่ย
อย่างกับกูเลย
เออเออ
อะไรนะ เอิง อะไรเอิงเอาอะไรขอน้ำหรือว่าอะไร ถุง
ทำไมอ่ะ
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 จริงๆเราทิ้งแซลมอนไว้นานนานแซลมอนอาจจะแบบบูดแล้วหรือเปล่า
ไม่นานไม่นานไม่นาน ปิดเลยปิดเลย
ทุกคนร้องไห้หมดเลย
โดนทำโทษกี่คนนะคะ
คนเดียวมีแค่คนเดียวมีแค่คนเดียว
แอคไม่
อ่ะมีอยู่มีอยู่
หกกัน
หกถัดไปหนึ่งสองสาม วุ๊บ เจะจู้เจะจู้ตรงนู้นเจะจู้เจะจู้
Security Security
โอเค
หนูขอเลือกเบอร์
เหลือเบอร์เดียวค่ะเบอร์3เนาะ เออ ทุกคนได้หมด
กันทั้งเลย
อร่อยเวอร์นะกันพีชเคี้ยวแบบอร่อยมาก เออทำไมพี่เอิง
อุ้ยทำไม
โอ้โห ลองกินไหมชิ้นฉันอะ
พี่แทนทำไมน้ำตาไหล แรกไง
อร่อย
ไม่บอกนะว่าพี่แทนเรียนครูเงาะมา
ผลคือซูชิที่มีวาซาบิอยู่คือชิ้นที่ 5 ก็คือชิ้นที่เออกินนั่นเอง
พี่เป็นไรพี่ปุ๊กหนูกินวาซาบิแล้วทำไมมันติดแน่เลย
ไม่หรอก
อร่อยนะเนี่ย
เออจริง
มันจะมีอยู่คนหนึ่งที่ไม่ชอบกินเปรี้ยว เออพวกเลยเยอะๆเจ็บลิ้นอยู่
อยากลองชิม
แต่ว่าลิ้นพี่เอิงยังรับรสได้ใช่ไหม
มันเจ็บลิ้นข้างในแล้วอ่ะมันทรมาน
ทรมานเอาลิ้นไปโรงพยาบาล
เอาไปเถอะตัวไป
เอาตัวฉันไปโรงพยาบาลเถอะ
แต่ว่าถ้าบอกเลยนะว่าถ้าเป็นพี่อิงอ่ะคือบังเอิญมากเพราะว่าพี่อิงอ่ะไม่กินเปรี้ยวอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดได้เปรี้ยวที่สุด
ได้ไหมไม่กินได้ไหม
ไม่กินลงคะแนนนะอีก
ทุกคนมันเหมือนกัน
ลงคะแนนอิง ลงคะแนนอิง
ลงเลย
เสียงใสเลยนะพี่อิงกินน้ำมะนาว
ชุ่มคอโอเปร่าโอเปร่า
ทำไมมันจะไม่ใช่ชื่อว่าเกมทรมาน
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ร้องเพลงเสียงใสอะ
ทุกคนเป็นกำลังใจให้อิงเย้
สู้เขานะแต่หนูเห็นการพิมพ์หน้าแปลก
ใช่เพราะว่าการที่แบบรีบดูดแบบรีบ
แต่คือพอมีเกมเนี้ยฉันก็คิดการพิมพ์ไปดำหน้าแปลกๆตลอดเลย อ๋อทำตัวไม่รู้ตลอดเวลา
จริงหรือเปล่าพี่เอิงก็ไม่กินช้า
ฉันก็ว่ามันอร่อย
เออมันกินเปรี้ยวอยู่แล้วอ่ะมันเปรี้ยวนิดเดียวหรือเปรี้ยวมากมันเปรี้ยวมากตลอดนะ งั้นเรามาโหวตกันไหมคะ
เออเลย
1 2 3
ผลที่ออกมาก็คือ
แกนพิษ
กะทินั่นเองที่กินไป
มันอร่อยนะ
อิงได้คะแนนคนเดียวในรอบนี้
ดีใจ
ยาก
ฉันอ่ะ
ไม่มีคะแนนเหมือนกันใช่ไหมคะ
ยัง
เอ้ย
อลิสได้ชิ้นสุดท้าย
หนึ่งสองสาม
ชิ้นหนึ่งอย่าดูอย่าดูกินเลยหนึ่งสองสามกินกินเข้าไป
แข็งมากเลย
กินเข้าไป
โลโก้ให้ไว้ก่อน
ฉันรู้แล้วว่าใครกินเข้าไป
จริงเหรอ ไม่
ใครกินอ่ะ
พี่ทำหน้าพี่ก็เวลาแล้ว
แล้ว
ใครไม่คืนภายใน3
ไม่
2 1โดนหักคะแนน
ต้องใช้น้ำช่วยใช้น้ำช่วย
กินไม่ลงอ่ะ
ใช้น้ำแบบ
นี่กับพี่ยูเมื่อกี้กินแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
มันไม่มีอะไรเลยเรานั่งนิ่งๆเฉยๆฟังเขาคุย
อันนี้คือเฉลยปะไม่รู้ไม่มีแล้วใครมี
ไม่มี
คนที่มีเฉลยตัวมาหน่อย
ใครอ่ะ
อลิสเหรอ
ดูเหรอ
อุ้ยฉันเกือบเลือกพี่แทนอยู่แล้ว
แพ้บอย
ฉันมีเหรอ
ฉันเกือบเลือกพี่แทนอยู่แล้วว่า
กินเข้าไปไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
มัสตาร์ดปะ
ไม่ใช่มัสตาร์ดมันคือเหมือนก้อนขี้อ่ะ มันจะมีรสชาติของมันจะมีรสชาติของยาสีฟันอยู่ทุกคนน่าจะเคยกินยาสีฟันนะ
แต่ไม่ต้องห่วงมันเป็นโคโดโมะของเด็กกินได้
มันก็อร่อย
อันนี้ ทำเป็นเนียนทำเป็นเนียน
เออเนียนมากป่ะ
ทำเป็นเนียนอะไรวะขอดมหน่อย
ขอดมปาก
ขอดมปากหน่อยได้ไหม
อย่าพูดอย่าพูดอย่าเขารู้
เอาแล้วฟองออกมาแล้ว
นี่อยากกินน้ำเหรอ
ไหนลองดูสิ
มันแปลกๆนะพี่
ทำไมกินเยอะอ๋อกลัวฟันดำ
ยิ้มดิ
เอาทุกคนยิ้ม
เหมือนได้กิน
จีไม่ได้เอายาสีฟันถูตัว จีพูดออกมาว่าจีกินอะไรเข้าไป
กินโอริโอ
ผิดค่ะ จีกินโอริโอโอริโอ
โอ้โห
เฉลยได้ไหม
เฉลย
หนู มันเย็นๆใช่ไหมมันอ่อนมากแต่ว่ามันยังเย็นอยู่
ทำเป็นเนียนนะ
ใครหมดไม่อยู่อ่ะ
ไม่มีใครโหวตหนู
ไม่มี คะแนนของเราตอนนี้คือ
เฮ้ยมีคะแนนยัง
แองจี้1คะแนนการพีท1คะแนนมิยู4คะแนน อิง2คะแนน
เ
แทปอย1คะแนนอลิส1คะแนนแล้วเอิงเอย0คะแนนเอิงยังตีตื้นได้ในข้อนี้ข้อนี้ให้คะแนนเพิ่มได้ไหมอ่ะ ข้อนี้ให้คะแนนเพิ่มดีกว่าเผื่อเอิงจะแบบตีตื้นขึ้นมาได้ ใครที่ตอบคนนั้นถูกรับไปเลย5คะแนนแต่คนที่กินแล้วไม่มีใครตอบเลยรับไปเลย0คะแนน
อุ้ยแต่ว่าแปลว่าคนที่ตอบไม่ถูกในข้อนี้มีโอกาสจะแพ้ไปเลย
ตาย
ตายเลย
ลืมตาได้ค่ะ
แล้วก็ดูดเลย
นิดเดียวพอใช่ไหม
นิดเดียว
ให้มีรสชาติที่มันแปลกไปอ่ะที่ไม่ใช่รสชาติ
แล้วก็ปรุงแก้วไว้ปรุงแก้วไว้อย่าให้เพื่อนดูอย่าให้เพื่อนเห็น
ในนี้มันจะมีหนึ่งแก้วที่มีความเค็มเข้ามาอยู่
การพิษปะเนี่ย
ฉันก็หน้าอย่างนี้ทุกรอบเลยนะ
ก็แกทำให้ทุกคนตายใจในการพิษที่รอบสุดท้ายแล้วอะ
เมื่อกี้หันไปหาพี่อลิสแล้วพี่อลิสทำไมอะ มองทำไมอะ
อลุที่เงียบนะ
เงียบนะ
โอเค อลิสประกาศมาก่อนว่าอลิสกินน้ำอะไรเข้าไป เป๊ปซี่ธรรมดาผิดนะคะจี้แทปอยพูดพร้อมกัน3 2 1
น้ำปลาค่ะ กลิ่นมันมาตั้งแต่แรกแล้วมาตรงนี้คือได้กลิ่นแล้ว
อลิสกับการพีได้ไป5คะแนน
หนูรู้สึกเหมือนโดนลงโทษอ่ะ ไม่ได้โดนลงโทษเลยอ่ะจริงปะฉันได้กลิ่นน้ำปลาเว้ยฉันน่ะได้กลิ่นน้ำปลา
กลิ่นมันแรงมาก
กลิ่นก็เลยทำหน้าขยิบตาใส่
ไม่แล้วก็เห็นอลิตอนนั้นพอดีก็
อันนี้ด้วยวะ
อีกแล้ว
เรามีผู้แพ้แล้วแน่นอน
ไม่รู้แล้วนะท้อล้ามารของปีนี้
ผู้แพ้ของเราก็คือ โอเคเราได้บทลงโทษแล้ววันนี้บทลงโทษของเราเป็นอาหารมาจากอิตาลีเลย
ไม่อยากกินชอบกินอาหารไทย
เรามีให้เลือกเลย1 2 3ว่าคุณอยาก
ขอดูได้ไหม
ไม่ได้ จี้เลือกให้เอิงกิน1อัน จี้รักเอิงแค่ไหน
อยากกินอะไรไหม
ไม่เอาจี้เลือกห้ามเอิง
ไม่อยากกินอะไร ใช่ น้ำญี่ปุ่น
ใช่อ่ะเลือกแล้วฟรึบโอริโอ
จี้มันน่ากลัว
มันง่ายสุดอะคำเดียวอะ
พี่เห็นข้างๆเลย วาซาบิอีกแล้วหรือ
โอริโอ นี่คือรายการทรมานหนึ่งคำเข้าไปเลยในปาก
ทำไมโอริโอเป็นสีนี้คะ พี่จะยิ้มนะ เดี๋ยวเราป้อน
เฮ้ยใส่เยอะอีกหรือเปล่าอ่ะไม่ไหวนะ
เอาลิ้นไปโรงพยาบาลด้วยนะ เข้าไปก่อน
เข้าไปเลย เข้าไปเลย
โอริโอสีเขียว
เขียวด้วยเขียว เขียวด้วยนิดนึงเขียวด้วยนิดนึง
เขียวมา น่าเกลียดละ
ไปโรงพยาบาลนะ
รักจ้า
ไม่ต้องมาดูหนูแพ้เยอะ
โอเค
ไม่ต้องดู
เย้ก็รายการทรมานของพวกเราในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้โดยมีผู้ลงโทษก็คือเอ้ยผู้โดนทำโทษก็คือพี่เอิร์ของเรา เย้ลงไป
ห้ามดู ห้ามดู
กดแชร์เยอะๆนะคะ
ใครชอบพวกเราโดนทรมานก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเป็นคอมเมนต์ไม่ใช่และอะไรเนี่ยพูดไม่รู้ทำไม
กดกระดิ่งกิ๊งๆและคอมเมนต์มาด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆนะคะ ถ้าชอบก็คอมเมนต์นะคอมเมนต์มานะ
อยากเห็นพวกเราทำอะไรก็คอมเมนต์มา
ได้โปรดคอมเมนต์ว่าให้พีทอยู่
อยู่อย่างสงบแบบไม่ต้อง
แกล้ง Official บ้างได้ไหม
อยากแกล้ง Official ค่ะ
กระซิบกระซิบ
มาเม้นต์กันเยอะๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเม้นต์กันเกิน 20-30 คอมเมนต์นะคะ จะบังคับให้ Official อ่ะเดินแกล้ง
เดี๋ยวอลิพีทยู10คอมเมนต์ค่ะ
เออ โดนแน่
แล้วก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะทุกคนไว้เจอกันอีพีหน้านะ
ไม่เป็นล้างปากล้างลิ้นอะนะคะ
แสบอะ
แย่